ทำเอาหลายคนตกอกตกใจเลยค่ะว่าตั้งแต่ปี 2565 นี้ใครที่ซื้อกองทุน SSF RMF เนี่ยอาจจะยังไม่สามารถนำมาใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ ถ้าหากยังไม่ดำเนินการตามที่สรรพากรกำหนดซะก่อน แบบนี้เนี่ยมันจะกระทบกับการใช้สิทธิลดหย่อนภาษีของเรายังไงบ้าง และจะมีวิธีการในการที่จะดำเนินการยังไง ติดตามได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิค่ะ ข่าวที่ว่านี้เป็นเรื่องจริงนะคะ โดยที่มีที่มาจากประกาศของอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ 414 และ 415 ซึ่งว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขของการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวม SSF แล้วก็ RMF ค่ะ โดยประกาศทั้ง2ฉบับนะคะก็มีสาระสำคัญเป็นอย่างเดียวกันเลย นั่นก็คือผู้ที่ได้ซื้อกองทุนรวม SSF RMF ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นไป ถึงแม้ว่าจะได้ซื้อแล้วก็ทำรายการสำเร็จภายในช่วงเวลาที่ได้มีการกำหนดในแต่ละปีก็ตาม ก็อาจจะยังทำให้ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความประสงค์ไปถึงบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมที่ตนได้ซื้อกองทุนรวมเอาไว้ค่ะ ฟังเท่านี้หลายคนอาจจะเริ่มตกใจนะคะ ซื้อกองภาษีไปทั้งทีแบบนี้สุดท้ายแล้วไม่สามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ซะอย่างนั้นหรอคำตอบคือหลักเกณฑ์ที่ได้มีการประกาศใช้ออกมานี้เนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดความยุ่งยากหรือความไม่สะดวกแต่อย่างใดค่ะ นั่นก็คือจะทำให้ฝั่งของผู้ลงทุนนะคะ ได้รับความสะดวกมากขึ้นในการที่จะไม่ต้องเป็นผู้รวบรวมเอกสารด้วยตัวเองอีกต่อไป เพราะว่าถ้าหากเป็นกรณีก่อนหน้านี้นะคะ ที่ไม่ได้มีการออกประกาศตรงนี้ออกมา ฝั่งของผู้ลงทุนเมื่อได้มีการซื้อกองทุนรวม SSF RMF ไปแล้วนะคะ ในช่วงที่จะต้องยื่นภาษีเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ไปรวบรวมเอกสารไปดาวน์โหลดจากช่องทางต่างๆด้วยตัวเองในการที่จะนำมาใช้เป็นหลักฐานในการลดหย่อนภาษี แต่ว่าหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการให้เราเนี่ยแจ้งความประสงค์ไปยังบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะคะ แล้วก็ให้บริษัทเนี่ยเป็นผู้ที่นำส่งความประสงค์นะคะ หรือว่ารายละเอียดต่างๆ ให้กับทางกรมสรรพากรแทนเราค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ได้มีการซื้อกองทุน SSF RMF ไปก่อนแล้วที่จะได้มีการแจ้งความประสงค์ไปถึงแต่ละบลจนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเป็นอย่างใดเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะซื้อไปก่อนแล้วก็มาแจ้งความประสงค์ทีหลังได้ เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยในช่วงสิ้นปีนะคะ ก็ยังมีหลายๆบลจเลยที่อาจจะยังไม่ได้มีการเตรียมช่องทางสำหรับการให้ผู้ลงทุนเข้าไปแจ้งความประสงค์นะคะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราได้มีการแจ้งความประสงค์ไปยังบลจใดบลจหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นถ้าหากว่าเราได้มีการซื้อกองทุน SSF RMF ของบลจนั้นอีก มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีการแจ้งความประสงค์ซ้ำในทุกๆ ปีหลังจากนั้นค่ะนั่นก็หมายความว่าแจ้งความประสงค์เพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ต่อเนื่องในแต่ละปีหลังจากนั้นได้เลย ซึ่งถ้าหากว่าเราได้มีการติดตามหลักเกณฑ์ของทางสรรพากรมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าได้มีการวางแนวทางในเรื่องของการให้ ฝั่งของผู้ที่จะลดหย่อนภาษีเนี่ยเป็นผู้แจ้งความประสงค์ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตั้งแต่ช่วงปี 2561 แล้วนะคะ โดยเริ่มต้นมาจากประกันสุขภาพก่อน แล้วก็เรื่อยมาในปี 2563 นะคะ ก็เป็นคิวของประกันชีวิต ในปี 2564 ก็เป็นคิวของดอกเบี้ยบ้านนะคะ จนล่าสุดในปี 2565 นะคะ ก็ได้กลายเป็นคิวของกองทุนรวม SSF RMF นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คาดว่าประกาศที่ได้มีการออกมาแบบนี้นะคะ ก็คงจะมีความเชื่อมโยงกันกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในฝั่งของสรรพากรเองก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการติดตามข้อมูล แล้วก็หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิลดหย่อนภาษีของผู้มีเงินได้ แล้วก็ในฝั่งของผู้มีเงินได้เองนะคะ ก็จะได้รับความสะดวกในเรื่องของการรวบรวมเอกสาร แล้วก็ไม่ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิลดหย่อนภาษีของเราเนี่ยมันตกหล่นไปแต่อย่างใดค่ะ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ซื้อ SSF แล้วก็ RMF ไม่ว่าจากช่องทางไหนในปี 2565 นี้นะคะ ก็อย่าลืมสังเกตค่ะว่ากองทุนที่ได้ซื้อนั้นมันเป็นกองทุนภายใต้การจัดการของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมที่ไหนนะคะ แล้วก็จะได้ไปติดตามถึงช่องทางในการแจ้งความประสงค์ต่อไปค่ะ อย่างถ้าใครซื้อกองภาษีผ่านทาง FINNOMENA นะคะ ก็อย่าลืมสังเกตค่ะว่ามันเป็นกองทุนภายใต้การจัดการของบลจ.อะไร เมื่อทราบแล้วนะคะ ก็ให้มาคลิกที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งที่ทาง FINNOMENA นะคะ ได้รวบรวมเอาไว้ ถึงช่องทางในการแจ้งสิทธิ์ของทุกๆบลจ.แล้วก็จะมีการอัปเดตให้ผู้ลงทุนทุกท่านเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกับรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ใน EP ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ